Lakoi Dota ทู สวัสดีครับ มาพบกับฮีโร่ตัวนี้ที่ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้มีแผนจะทำคลิปให้เลยนะฮะ เพราะว่าผมเพิ่งทำไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง แบบแป๊บเดียวเลย แต่ว่ามีคนขอมาเยอะมากนั่นก็คือ Earthshaker นั่นเองนะฮะ และประจวบเหมาะจังหวะเจอ replay มันๆพอดี ก็เลยจัดให้เลยแล้วกันนะฮะ คลิปที่แล้วเป็น Earthshaker Support แต่คลิปนี้ครับเป็น Earthshaker Mid Lane โดย OG.Topson นั่นเองนะฮะ เจ้าเดิมอีกแล้วนะฮะ ผู้ซึ่งเอาฮีโร่ตัวไหนมา mid ก็ได้นะฮะ วันนี้เขาได้เอา Earthshaker มา mid lane นะครับ และเกมนี้เนี่ยไม่รู้ด้วยกฎแม่เหล็กแรงดึงดูดอะไรหรือเปล่า แต่ว่า OG Sumail ครับมาเล่นอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกแล้วนะฮะ คือนี่คือล็อกแมตช์ปะเนี่ย นัดกันมาปะเนี่ย โอ้โห เจอกันตลอดทุกคลิปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในคลิปนี้เนี่ย Topson เล่น Earthshaker mid ไว้ยังไงนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ช่วงขายของตอนคลิปเดิน ก็ขอขายระบบสมาชิกของช่อง lakoi Dota ทู ซะหน่อยนะฮะสำหรับท่านใดก็ตามที่อยากจะสนับสนุนลาก่อยให้ทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปนะฮะ ก็สามารถกดที่ปุ่มจอยด้านล่าง หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูวิดีโอแนะนำระบบสมาชิกของช่องลาก่อยได้เลย ซึ่งมีถึง ห้า ระดับให้เลือกด้วยกันตามกำลังทรัพย์ของท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้วด้วยนะครับ เป็นการสนับสนุนที่ดีที่สุดเลยนะครับ ทั้งกำลังใจแล้วก็กำลังกำลังกายด้วยนะฮะ Topson เนี่ยมาถึงอัพสกิล Enchant Totem เลยครับ เป็นสกิลที่จะทุบพื้นแบบนี้ แล้วก็ทำ damage เพิ่มในครั้งต่อไปนะฮะ การโจมตีครั้งถัดไป หนึ่ง ครั้งหลังจากทุบพื้นเนี่ยจะแรงขึ้นอย่างมากนะครับ โดยที่อัพแต้มเดียวเนี่ยก็แรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว หรือพูดอีกแบบคือแรงขึ้น สอง เท่านั่นเองนะฮะ สกิลนี้เนี่ย Topson ครับก็อัพมาเพื่อใช้ last creep ช่วงเลเวลหนึ่งได้เลยนะ รวมถึงบางจังหวะเนี่ยก็ใช้ตบฮีโร่ได้ด้วยนะครับ นี่ครับมีการยกยกท่อนสูงขู่ Void Spirit ไล่ออกไปนะ แล้วก็ทุบ creep จนได้เวลสอง อัพ Aftershock มาเปรี้ยงไปครับทุบพื้น last creep หนึ่งตัว และตี last creep อีกหนึ่งตัวนะฮะโอ้เป็นการใช้ Aftershock ที่ perfect มาก และทุบอัด Void Spirit ไปอีกรอบหนึ่งครับ แค่เลเวลสองเนี่ยก็มีคอมโบดีๆแล้วนะฮะ กับเวลาที่เรากด Enchant Totem เนี่ย มันจะทุบพื้นทำให้ติด Aftershock ครับ stun และทำ damage ศัตรูรอบๆแบบนี้นะครับ และเอา damage โบนัสจาก Enchant Totem เนี่ย เอามา last creep ก็ได้ เอามา deny creep ก็ได้ หรือเอามาตีฟาดหน้าฮีโร่ก็ได้เช่นกันนะครับ Topson เนี่ยเน้นใช้ deny ไปหลายตัวเลยครับ กับ Enchant Totem แบบ สองสาม ครั้งเมื่อกี้นะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย score creep นำมากครับ แล้วก็ทุบรัวๆด้วยครับ Void Spirit ครับ โดนสกิลหนึ่ง Fissure อัด stun ไปอีก และ last creep ตีไกลตัวเมื่อกี้ด้วยนะฮะ สกิลหนึ่ง Fissure เนี่ยมันจะทุบพื้นแล้วมีหินออกมาแบบเมื่อกี้เลย แล้วก็ทำ damage กับ stun ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในแนวนะครับ รวมถึงไอหินนั่นน่ะมันจะอยู่สักพักหนึ่งเพื่อขวางทางเดินของ unit ต่างๆได้ด้วย ตอนนี้ Topson ครับยืนเลนโคตรดีนะดูว่าตี creep ตีไกลครับนี่เรียบร้อยนะแล้วก็เดินกลับมา deny creep ฝั่งตัวเอง สกอร์ creep นำ Void Spirit อย่างมากนะครับด้วยการผสมผสานกันของสาม skill แล้วก็ได้ bottle มา regen mana เก็บ rune Water Rune ต่อ mana กลับมาเต็มอีกโอ้โห perfect มากๆในสองนาทีแรกนะครับ วิ่งมาดักและ Aftershock อัด Void Spirit ไปรอบหนึ่งครับแล้วก็เอา damage เก็บมา deny creep ตัวเองนะแล้วจะขู่ Fissure ด้วยนะมีการยกท่อนซุงขู่ Void Spirit ครับก็มีการกด skill สองเพื่อ last creep เหมือนกัน Topson ก็ Enchant Totem เก็บ damage ไปแล้วก็เหมือนเดิมครับเอา damage เก็บมา last creep นั่นเองนะฮะสามารถกดได้รัวๆเลยสำหรับ skill Enchant Totem เนื่องจากว่าใช้ mana น้อยแล้วก็ cooldown น้อยด้วยนั่นเอง เริ่มรัวแล้วครับตอนนี้ครับเลเวลสี่แล้วครับ Topson มีการวิ่งมาทางป่านะอัพ Enchant Totem แต้มที่สองมาครับและสูตรเดิมครับ Topson เนี่ยเวลาเล่น mid lane ในคลิปเนี่ยมักจะ stack creep กลุ่มเล็กข้างเลนตลอดนะไม่ว่าจะอยู่ฝั่ง Radiant หรือฝั่ง Dire ด้วยเอา Enchant Totem แต้มสองมาตบ Void Spirit โคตรแรงครับและหลอกจะกด skill หนึ่งให้เขากด skill สองก่อนแล้วค่อยกด skill หนึ่งของจริงไปทุบด้วย Enchant Totem ไปอีกรอบหนึ่ง Void Spirit ปางตายไปเลยนะครับเลือดเหลือแค่หนึ่งในสี่นะครับโอ้โห สี่ เอ็กซ์ Combo อย่างเท่นะเมื่อกี้เป็นเอฟเฟกของ Arcana Earthshaker นะฮะซึ่งตอนนี้กลายเป็น Limited Item ไปแล้วมันเป็นไอเทมของ ที ไอ ปีก่อนๆนะ ทางนี้ครับโอ้โหนี่วิ่งมาในป้อมเลยคิดดูแล้วกันมายืนขู่แบบยกท่อนซุงขู่เขาในป้อมอ่ะ บ้าบอสุดๆนะฮะ Enchant Totem ครับรัวๆครับ Void Spirit ครับจะ last creep ก็ไม่ได้อีกเจอ Topson ตบ deny ไปเพราะตอนนี้เนี่ย Enchant Totem สองแต้มเนี่ย damage มันคูณสามแล้วนะครับคือ creep ตีไกลเลือดครึ่งหลอดเนี่ยตบทีเดียวตายเลยนะฮะก็คือ deny creep ตัวเองได้แบบทันทีทันใดเลย วิ่งมาเติมขวดด้วยนะฮะเอา Bounty Rune เก็บขวดแล้วก็อ้อมลงมาตรงนี้สี่นาทีพอดีเป๊ะเลย เก็บ rune น้ำต่อด้วยทำให้เดินรอบเดียวฟื้นเลือดฟื้น mana ได้เต็มเลยนะครับวิ่งกลับมาหา Void Spirit ครับกด skill หนึ่ง Fissure ใส่ เจ็บนะน่ะเพราะว่ามันสามารถมี damage จาก Aftershock เติมด้วยครับและเฮ้ยเดี๋ยว Enchant Totem ใส่แบบระยะพอดีเป๊ะตัด Water Rune ด้านบนไปได้อีกนะครับ เมื่อกี้ผมคิดว่าวิ่งไม่ทันแล้วนะน่ะแต่ด้วยพลังแห่ง Boots of Speed นะครับเมื่อกี้คือมันวิ่งเร็วกว่าค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าไอ้ Void Spirit เนี่ยมันไม่มีรองเท้าด้วยนะครับส่วน Earthshaker เนี่ยมันวิ่งไวอยู่นะมีรองเท้าเนี่ยมันวิ่งสามหกศูนย์นะครับ Fissure ได้ last creep สองตัวพร้อมกับต่อเลือด Void Spirit ต่อ Void Spirit ครับจะกด Dissimilate last creep ก็โดนเปิดอมตะใส่ creep อีกไม่ให้ creep อีกครับ Topson วิ่ง dive ป้อมเข้าไปครับวิ่ง dive ป้อมเข้าไป Enchant Totem อัดแล้วทุบเข้าไปยังไม่ตายมีโล่กันทุบอีกทีเรียบร้อยครับ solo kill เลนกลางไปแล้วนะฮะ ใครจะไปคิดว่า Void Spirit mid เนี่ยโดน Earthshaker ไล่ยับขนาดนี้นะฮะโอ้โหช่ำจัดๆเลยนะครับช็อตเนี้ยเท่มากแล้วแบบเป็นการอ่าน cooldown skill อ่าน damage แบบสมบูรณ์แบบเลยกับการจังหวะที่ dive ป้อมเข้าไปวิ่งไล่ตามเพื่อให้มันอยู่ในระยะที่ stun ได้โดยไอ้ Aftershock เมื่อกี้นะครับแล้วนี่ครับทุบทีเดียวได้ creep ทั้ง wave วิ่งออกมาเลยนะฮะ สามารถไปตัด Bounty Rune ต่อด้วยนะครับนี่วิ่งขึ้นไปดูในป่าศัตรูเลยนะครับว่ามี rune หรือเปล่าไม่มีปุ๊บวิ่งย้อนกลับออกมาครับ Courier มาส่งของได้เป็น power trade แล้วครับ ตอนนี้ตีไวขึ้นกับได้ stat ครับ Void Spirit เวลห้าอยู่เลยครับ โดนวิ่งไล่ครับ Topson ครับ ง้างท่อนซุงขู่อีกแล้ว ขู่ให้เขาหลบไง ให้เสีย cooldown skill Enchant Totem แล้วทุบไปหนึ่งที โอ้โห ไล่ยับจริงๆ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ดึง creep lane ศัตรูเข้ามาหา creep ป่าที่ stack ไว้ และ skill หนึ่งฟาร์มพร้อมกันครับ creep ยังไม่ตายก็ไม่เป็นไรครับ ตีให้เลือดเฉลี่ยเฉลี่ยกัน skill สอง Enchant Totem ทุบไป ซึ่งจะสังเกตว่า damage หมู่ของ Enchant Totem เนี่ยย้ำอีกทีนะ มันไม่ได้มาจากตัว skill นะครับ มันมาจาก After Shock นะครับ After Shock คือทุกครั้งที่เรากด skill อื่นมันจะ stun อย่างนั้นแหละทำให้เวลา Earthshaker ฟาร์ม creep ป่าเนี่ย เราก็สามารถกด skill Enchant Totem รัวๆ เพื่อให้ติด After Shock รัวๆอีกทีหนึ่งในการฟาร์มนะครับ Void Spirit เดินมาครับ Topson ครับ ยกท่อนซุงนี่ Fissure อัด วิ่งมาตอนนี้ Dissimilate หลบออกไปนะฮะ โอ้โห มี rune Invis อยู่ในกระป๋องด้วยครับเลเวลเจ็ดเนี่ย ตอนนี้ Topson ครับ อัพ After Shock มา สาม แต้มแล้ว มันจะทำให้ skill เนี่ย stun นานขึ้นครับ ถ้าย้อนไปดูช่วงต้นๆคลิปเนี่ยจะเห็นว่า After Shock เนี่ยมัน stun แป๊บเดียวครับ เพราะว่าพออัพมาแค่แต้มเดียวเนี่ยไอ้ skill เนี่ย stun แค่ ศูนย์จุดหก วิเอง แต่ถ้าอัพเต็มเมื่อไหร่เนี่ย stun วิครึ่งนะครับ ก็คือนานขึ้นมาก Earthshaker เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนเนี่ยก็มักจะชอบอัพ skill สามนำนะครับ เวลาเล่น support ก็อัพสามมาเยอะก่อนแน่นอนนะจะเป็น สาม กับ หนึ่ง นะ แต่อย่าง Earthshaker mid โดย Topson เนี่ยก็เป็น สาม กับ สอง เพื่อให้ได้ damage Enchant Totem ด้วย ใช้ rune Invis ครับวิ่งมาเลนล่างครับ จะมา gank Anti-Mage หรือเปล่า แต่เห็นจากิโร่โดนปังหน้าได้อยู่วิ่งมาช่วยตรงนี้แทนครับ Enchant Totem แล้วทุบเข้าไปเรียบร้อยนะฮะตายไปเลยนะ เติม damage แบบชิวๆ Power Trade เนี่ยก็ทำให้ Earthshaker ตีไวขึ้นด้วยนะฮะ จังหวะฟาร์ม creep เนี่ยก็ดูคล่องขึ้นเยอะนะครับเนี่ยฮะมันจะดูแบบทวงท่ามันว่องไวขึ้นนะนะนี่ครับรอ skill Enchant Totem ครับแล้วก็ทุบไปได้ไอเทม creep ป่าโดดมานะไอเทม creep ป่าชิ้นนี้เนี่ยที่เพิ่งได้ buff มานั่นเองครับลด cooldown ให้ครับ ตรงนี้มี stack ไว้ครับ ก็เดินมาทุบไปเลย Enchant Totem เนี่ยก็เริ่มอัพมาเท่าๆกันเห็นไหม damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ skill นี้แรงขึ้นเรื่อยๆ แบบบ้าบอนะ และเก็บ rune double damage เข้าขวดด้วย เฮ้ย โอ้โหถ้า Enchant Totem บวก double damage นี่มันจะแรงขนาดไหนครับ สุดๆแล้วนะตอนนี้ และ warp มาเลนล่างครับ ดันเลนกลางไปจนสุดแล้ว warp มาเลนล่างคราวนี้เตรียม damage จาก Enchant Totem วิ่งเข้ามา Fissure stun Anti-Mage หนึ่งทีและวิ่งไล่มา โดนจากิโร่ slow อยู่ครับ และมีหินขวางทางอยู่วิ่งข้ามไปตีจากิโร่ไม่ได้ <laughs> ก็เลยมาฟาร์ม creep lane แทนปักหน้าไปก่อนนะฮะ วิ่งมาตรงนี้เหมือนจะมากดดัน Anti-Mage ครับ วิ่งโผล่มาหน้าป้อมเลยครับ และหันไปทางนี้เว่นกด Tumbler Toy โดดข้ามต้นไม้มา Echo Slam อัดไปแล้วมันไปโดน Void Spirit พอดีเป๊ะเลยนะ ไอ้ Void Spirit เนี่ยมันจะว้ามาดักเขาแต่อยู่ดีๆ Topson โดดข้ามต้นไม้มา Echo Slam อัดเข้าไป ตายคู่เฉยเลยครับ จังหวะโคตรไม่เป็นใจนะฮะ ตอนแรกใน minimap เนี่ย Topson เห็นแค่ Winter Wyvern ตัวเดียวนะ ก็คงว่ากะจะไปแบบ solo queue อะแต่ว่ามัน Void Spirit มันเพิ่งว้ามาพอดีอะกลายเป็นได้สอง kill แล้วมาฟาร์ม creep ป่าต่อแบบโคตรเจ๋งนะ จังหวะเมื่อกี้คือ จะบอกว่ามันดูฟลุกนิดหน่อยก็ได้นะ แต่อ่านเกมล่วงหน้าก็ได้เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่จะตีความนะ กลับมาฟาร์ม creep ป่าหมด stack เลย โอ้โห ตอนนี้ Earthshaker ครับ โคตรรวยนะครับบอกเลย มาดู net worth กันดีกว่านะครับเอาค้างค้าง ช่วงหลังๆเนี่ยถ้าถ้าใครเห็นว่าสกอร์ตรงนี้มันค้างเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะ ช่วงนี้ระบบ replay มันก็ยังมี bug อยู่แถวๆนี้นะ Topson ครับวิ่งกลับมาเลนล่างนะครับ Enchant Totem อัพมาเต็มเลย การอัพสกิลเนี่ยก็คือเกมนี้เขาอัพ Aftershock ไว้ สาม แล้วก็ Enchant Totem แซงขึ้นมาจนเต็ม damage bonus สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน แล้วก็เริ่มฟาร์มเป็นคทาฟ้าแล้วนะฮะ สิบ นาทีเลเวล สิบ ตอนนี้ Topson ได้ talent ที่บวก สามสิบ base damage มาแล้วครับ ถามว่าทำไมต้องบวก สามสิบ base damage ทำไมไม่แค่ สามสิบ damage เพราะว่า base damage มันเอาไปคิดกับ Enchant Totem ด้วยครับเจ้านี้ Fissure ขวางทางจากกิโลครับ Enchant Totem แล้ววิ่งไล่มา และดู damage รอบนี้นะครับ ฟาดหนึ่งทีจากกิโลหายไปครึ่งหลอดแบบเน้นๆ ห้าร้อย กว่า damage เข้าเลือด ปักหน้าเดินมาระเบิดต่อตายไปเลยนะ Enchant Totem เนี่ยแรงมากๆ เพราะว่า talent level สิบ นี่แหละ ถ้ามันเขียนว่าบวก สามสิบ damage เนี่ยมันจะเป็นบวกสีเขียวข้างหลัง ซึ่ง Enchant Totem เนี่ยมันจะไม่เอามาคูณด้วยนะครับ Enchant Totem เนี่ยจะคูณเฉพาะ damage เลขสีขาวด้านหน้าเท่านั้นนะ ทีเนี้ยพอ talent เนี่ยมันบวกแบบเนี้ยมันก็เลยคูณเข้าไปด้วย เท่ากับว่าเวลาอัพ talent นี้ได้มา สามสิบ base damage ใช่ไหม Enchant Totem เนี่ยก็จะบวก damage มากขึ้นไปอีก ประมาณร้อยกว่าๆนะร้อยห้าสิบ ทำให้สกิลสองเราแรงขึ้นด้วยจาก talent level สิบ นั่นเองนะครับ และ Topson ครับก็ฟาร์มต่อชิวๆคทาฟ้า Earthshaker เนี่ยก็จะโหดมากๆ ถ้าเราเลเวลไว Enchant Totem เต็ม และมี talent บวก damage อันนั้นนะครับ เดินเกมต่อเนื่องแบบไม่ต้องใช้ blink ด้วยซ้ำครับจังหวะนี้เบนครับ เดินมาครับ และกดหลับใส่ Void Spirit Void Spirit ครับเอา illusion แก้หลับแต่โดนเบนจับด้วย Fiend's Grip ครับ Winter Wyvern ครับมากด Winter's Curse ใส่เบน ตัดจังหวะไปได้ครับ Topson หันไปต่อยเบนตายไปเลยนะ Earthshaker ของเราครับโดนสวนแล้วนิดหน่อยนะ วิ่งออกมาได้อยู่นะครับ คือสังเกตไหมว่าฮีโร่มันวิ่งเร็วแปลกๆอ่ะ Earthshaker เนี่ยมี move speed พื้นฐานค่อนข้างเยอะนะครับ และ Topson เนี่ยเขามี Wind Lace ด้วยที่บวก move speed อีกนะครับ Power Treads บวก สี่สิบห้า Wind Lace บวก ยี่สิบ ก็เป็น หกสิบห้า นะครับ ทีเนี้ย move speed พื้นฐานคือ สามหนึ่งห้า มันก็เลยดูเร็วมากๆนั่นเองครับ มีการวิ่งมา Fissure ครับจะขวางทางครับ แต่ไม่โดนแฮะ Winter Wyvern หนีออกไปได้ และ Topson ใช้ Tumbler's Toy โดดข้ามหินตัวเอง What โอ้โหเป็นการใช้ไอเทม creep ป่าที่คุ้มมากๆครับ <laughs> ใช้โดดข้าม Fissure ตัวเองได้นะฮะ โอ้อย่างชอบเลยอะ ช่วงนี้เนี่ย Topson ก็แช่อยู่ในเลนล่างกับป่าล่างอยู่นานมากๆนะครับ ก็คือปล่อยเลนกลางให้ฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยไปดูดเวลแล้วก็ไปคุมเลนกลางเลย เพราะจริงเนี่ยเลนกลางในช่วงกลางเกมเนี่ยเป็นที่ที่ค่อนข้างฟาร์มได้ไม่ค่อยเร็วนะ สังเกตว่าฮีโร่ carry หรือ mid เนี่ยมักจะชอบอยู่เลนข้างมากกว่า เพราะว่าเวลามันสลับฟาร์มระหว่าง creep ป่ากับ creep เลนอ่ะมันได้ creep เลนได้ง่ายแล้วก็ได้ creep ป่าเยอะกว่าด้วยนะครับ อย่างเนี้ย Topson ก็สลับสลับไป แล้วก็สามารถฟาร์ม Ancient ได้ด้วยนะฮะ เอาแต่ creep Ancient หาย <laughs> มีการ ping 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 นิดนึง โอ้โห จะได้คทาฟ้าแล้วนิดเดียวเองนะฮะ ก็เลยวิ่งทะลุมาที่ creep อีกกลุ่มหนึ่งเพื่อฟาร์มคทาฟ้าให้ได้มาเลย ทีนี้ก่อนได้คทาฟ้าครับ มีอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ เมื่อเลนกลางครับ ทีมของเขาเนี่ยไป fight กันเยอะครับ แต่ตายไป สาม ตัวครับ เมดูซ่าก็โดน kill ไปด้วยโดยแอนติเมต โอ จี ซูเมลนะฮะ เกมนี้เนี่ยซูเมลนี่คือเลือกตัวมาแก้ทางเมดูซ่าเลยนะครับ Topson เพิ่งได้คทาฟ้ามาในจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เขาครับว้ามาเลนกลางครับบังโกเลียดันป้อมอยู่ Enchant Totem โดดกบมาทุบหนึ่งที Echo Slam Fissure อัดไปเปงโกเลียหายไปเลยนะ solo kill แบบเด็ดๆ เป็นการเปิดคทาฟ้าที่ยอดเยี่ยมครับ ซึ่งมันจะทำให้ Enchant Totem เนี่ยสามารถเล็งพื้นได้นะครับ Enchant Totem เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเป็นสกิลกดใช้ ก็คือกดปุ๊บมันก็ทุบพื้นใช่ไหม แต่หลังได้คทาฟ้าเนี่ยเราจะต้องเล็งไปที่พื้นนะครับ และมันจะกระโดดกบได้นะครับ ก็คือลอยไปที่เป้าหมายอ่ะ แล้วก็ After Shock เนี่ยจะติดในบริเวณเป้าหมายนะครับ มันก็เลยปึ้มอย่างนี้ด้วยครับ แล้วก็จะติด stun เห็นปะแล้วก็ทุบแรงด้วยนะครับ คือมันเป็น combo ที่ perfect มากๆครับ อย่าลืมว่า stun ไม่ได้มาจาก Enchant Totem นะฮะ stun พื้นเท่ๆเนี่ยมาจาก After Shock นะครับ เดินมาเจอจากกิโร่นะครับนี่ฮะ Fissure ก่อนครับ โดดกบใส่ stun ต่อ ทุบครึ่งหลอดครับ ทุบต่อครับ ทุบต่อครับจากกิโร่ตันไม่ทัน skill ช้าเกินไป ตายไปแล้วนะฮะ solo kill ไปอีกตัวครับ แล้วก็โดดกบต่ออีกครับ เห็นแอนติเมตแวบๆจะหนีไปไหนซูเมล ขอฆ่าหน่อย โดดกบใส่ตีหนึ่งทีครึ่งหลอด ตีสองทีแอนติเมตจะตายแล้วนะฮะ Topson ครับวิ่งตามล่าหาเข้ามา โดดกบเข้าป่านะฮะ เจอเคอร์เดีย ทุบเคอร์เดียตายไปเลย <laughs> เถื่อนมากๆนะครับ ตอนนี้ Earthshaker ที่เพิ่งได้คทาฟ้ามาครับ และนี่แหละคือคอนเซปต์ของ Earthshaker mid lane Topson นะ ก็คือการเร่งเลเวลให้ไวนะครับ อัพสกิลสองเต็ม สกิลสามเต็ม เพื่อให้คทาฟ้าเนี่ย Impact รุนแรงที่สุดนะครับ เพราะว่าคทาฟ้าเนี่ยมาทำงานกับสกิลสองสกิลสามไง ก็คือสามารถใช้สกิลหนึ่งเปิดไปก่อน แล้วก็แค่สกิลสองโดดตามไป ก็สามารถได้ kill ฮีโร่แบบง่ายๆ และอัด damage ในปริมาณที่เยอะมากๆนะครับ และถึกด้วยเพราะมี power trade นะครับ กับคทาฟ้าเลือดเยอะมากครับ โดนเปงโกเลียชนไปชนมา Void Spirit ปาดเข้ามา ไม่ตายนะชิวๆเลยนะฮะวิ่งออกมาได้เลย สิบหก นาทีครับ Earthshaker ตัวนี้ครับทั้งเลือดเยอะ ทั้ง mana เยอะ และ damage แรงจัดๆครับ ตรงนี้ทีม Radiant ครับก็งัดมาจนได้หนึ่ง kill ครับฆ่านากาไซเลนไปได้ Earthshaker ครับก็เลยวิ่งกลับป่ามาฟาร์มต่อก่อนนิดหนึ่งครับ Topson ตัวนี้ได้ talent เวลสิบห้า มาแล้ว ก็คือบวก damage Aftershock อีก ห้าสิบ นะครับ ก็ทำให้มันแรงขึ้นไปอีกนั่นเองก็คือจังหวะที่โดดลงพื้นอ่ะไปยังไปยังไปก็บวกไปอีกครั้งละ ห้าสิบ นะฮะ ไอ damage Aftershock เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะมันจะทำให้ทุกสกิลเราเนี่ยแรงขึ้นหมดเลยนะครับผม แล้วสังเกตว่า Enchant Totem เนี่ยมันแบบมันตี splash ได้ด้วยนะเห็นปะคือมันตีกระจายออกมาโดน creep ทุกตัวพร้อมกันนะครับ เคลียร์ creep ไวเฉยเลยนะฮะ นี่ครับดูอีกรอบหนึ่งครับ ตี splash ทีเดียว creep ป่าตายทั้งกลุ่มครับด้วย Enchant Totem ครับ โดดตีโดดตี ฟาร์มป่าเร็วอีกต่างหากนะฮะเฮ้ย Enchant Totem ครับ มันจะตี splash ได้ก็ต่อเมื่อเราได้คทาฟ้ามานะครับ นี่เลยนะฮะ คทาฟ้าเนี่ยนอกจากทำให้เรากระโดดได้เนี่ย มันยังทำให้ Enchant Totem เนี่ยไอฮิตที่มันโจมตีแรงอะติด splash สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟาร์มโคตรเร็วนะ เพราะมันตี creep ป่าทีเดียวก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะ ทางนี้ครับวิ่งมาเลนกลางครับ Void Spirit กันป้อมอยู่ Earthshaker วิ่งมาหลังป้อมแล้วครับมาใกล้มาก เอา damage Enchant Totem ทุบป้อมไปทีนึง หลังจากคทาฟ้าเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะออกอะไรก็ได้แล้วนะครับ Earthshaker Topson เกมนี้ครับ จะออกเป็น Satanic นะฮะ เฮ้ย Earthshaker คทาฟ้า Satanic ครับ ก็คือมันไม่ต้องอาศัยของบวก damage เพิ่มเลยครับ อาศัย damage จาก skill กับ Enchant Totem ล้วนๆนะครับ Satanic เนี่ยนอกจากจะทำให้มันถึกขึ้นอย่างมาก เพราะว่าดูดเลือดได้แล้วบวก strength เยอะแล้วเนี่ย strength เนี่ยมันยังคิดเข้าไปกับ base damage ทำให้การออก Satanic หรือไอเทมที่บวก strength เยอะๆเนี่ยทำให้ Enchant Totem เนี่ยคูณ damage เข้าไปแรงขึ้นอีกนะครับ รวมถึงไอเทม creep ป่าชิ้นนี้ด้วยนะครับ เอาโยนทิ้งไปแล้ว <laughs> โยนไอเทม creep ป่าทิ้งไปแล้ว เฮ้ยได้ Phase Grenade มาเดี๋ยวเห็น combo กับไอเทม creep ป่าด้วยนะครับ ตรงนี้ครับทีมไดโดนเก็บไป สองคนเนื่องจากไม่มี Earthshaker ครับ แต่จากกิโลครับโดน Bane Meteor ใส่แล้วนี่ครับโดดมาครับ Earthshaker ครับ วัด damage หน่อย รอน้ำแข็งหมดแล้วทุบเข้าไปเรียบร้อยนะ มีการหน่วงไว้นิดนึงก็คือเมื่อกี้จากกิโลมันได้ไอ Cold Embrace ที่มันกัน damage ได้ไง ก็เลยรอแป๊บนึงให้น้ำแข็งหมดแล้วค่อยฟาดนะครับ และตอนนี้ครับ Earthshaker ได้ไอเทม creep ป่าเทพมาแล้วนะครับ ซึ่งใน patch เจ็ดจุดสามศูนย์ ดี เนี่ยก็ยังไม่ได้โดนปรับนะครับ combo นี้ยังไม่ได้โดนปรับ คลิปนี้เนี่ยก็คือคลิปหลังจากอัพ patch ล่าสุดแล้วนะครับ ไอเทม creep ป่า Phase Grenade เนี่ยมันจะโยนโยนแบบเหมือน projectile ใส่ศัตรูใช่ไหมอ่าจังหวะนี้โดน Anti-Mage ไล่ตี แต่ไม่เป็นไรครับถึกมากนะครับ ก็ไม่ตายวิ่งออกมาได้นะครับ ซึ่งเวลากดไอเทม creep ป่าเนี่ย มันจะทำ damage ตาม damage โจมตีของเราใส่ศัตรูหนึ่งทีด้วย ก่อนที่จะทำไอ้ mark เป้าหมายไว้เหมือนติด track แล้วก็ทำ damage นิดหน่อยนะครับ ซึ่งความ peak ของมันเนี่ยอยู่ที่ว่ามันทำ damage เท่ากับ damage ของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเวลา Earthshaker ได้ไอเทม creep ป่าชิ้นนี้มาถือเนี่ย มันก็เลยขี้โกงมากๆครับ เพราะว่ามันบวก damage ตัวเองได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้ damage หนึ่งร้อยหกสิบ บวก หกร้อยสี่สิบแปด เท่ากับประมาณ แปดร้อย ทีเนี้ยเวลามันโยน Phase Grenade ใส่คนเนี่ย จะทำ damage เท่ากับ damage ตรงนี้ ก็คือ แปดร้อย damage นั่นเองครับ แล้วมันสามารถโยน Phase Grenade ใส่ก่อน แล้วก็ทุบตามอีกที เท่ากับว่าจะได้ หนึ่งพันหกร้อย damage นั่นเอง โดยที่ไม่รวม skill อื่นใดๆเลยแม้แต่ skill เดียวไม่รวม Aftershock ด้วยซ้ำนะฮะ เพราะฉะนั้น combo นี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน combo ที่ขี้โกงที่สุดในเกมตอนนี้ก็ว่าได้นะครับ การเงินยังคงไล่เลี่ยกันครับ ตอนนี้ Topson ครับ ด้วยความที่ Earthshaker มันก็ฟาร์มเร็วสู้ Anti-Mage กับเมดูซ่าไม่ได้เนี่ย เงินก็เลย drop มานิดนึง แต่มาดู combo นี้กันดีกว่าครับ นี่ครับ Jakiro ครับ Phase Grenade ทุบ สังเกตว่าตายไปเลยนะ Phase Grenade ครึ่งหลอด ทุบอีกครึ่งหลอด ตีธรรมดาหนึ่งทีนะฮะ นี่แหละคือคอมโบสุดเทพครับ กระโดดมาหาปังโกเลียครับ ทุบหนึ่งทีครึ่งหลอดเหมือนกันครับ Fissure อัด Echo Slam อัด เพื่อนตามมาได้ kill ปังโกเลียอีกตัวหนึ่งแบบทันทีครับ ด้วย burst damage ที่รุนแรงเกินไปกว่าที่จะต้านทานไหว ทางนี้ทีมได้ครับ Meteor Hammer ลงป้อมต่อ ดันต่อได้เลยครับ Earthshaker ตัวนี้บ้าบอไปแล้วครับ ปักหน้าครับ กด Life Drain เติม mana ให้ด้วย warp มาดักเจอ Void Spirit ครับ แต่ดีนะ Void Spirit Dissimilate หลบได้ครับ และ Earthshaker Topson ครับ จังหวะนี้โดนรุมแล้วฮะ แต่แม้แต่ Anti-Mage ก็ไม่กล้าสู้ครับ Void Spirit ก็ไม่กล้าสู้นะฮะ ปาดหนีไปเลยครับ ตอนนี้ Topson ก็ได้ Satanic มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ damage จาก Enchant Totem เนี่ยบวกได้สูงสุดถึง แปดร้อยสามสิบเก้า ครับ damage ประมาณ หนึ่งพัน ถ้วนแล้วครับตอนนี้ครับ กระโดดมาตีโรชานแล้วครับ และจะเห็นว่าการที่ออกคทาฟ้าชิ้นแรกเนี่ย ก็ทำให้ Topson ไม่ต้องใช้ blink ด้วยครับ เป็น Earthshaker ที่ประหยัดตังค์ซื้อ blink ไปได้เลย เพราะว่าเอาคทาฟ้าเป็นเครื่องมือในการเคลื่อนที่แทน แล้วก็ไปออกไอเทมชิ้นอื่นได้ครับ Earthshaker ตอนนี้เนี่ยเลือด สามพัน ครับ ก็คือโคตรถึกด้วยนะครับ แล้วก็ Enchant Totem ตีทีละพันนะครับ แล้วก็สามารถโยน Phase Grenade ที่ติด Enchant Totem เนี่ยได้อีกพันหนึ่งครับ บ้าบอขนาดไหนเนี่ยมายืนตีโลชานเรียบร้อยโลชานตาย Topson ได้ Aegis มาด้วยครับ จากิโร่งั้นเหรอ โดดมาทุบหนึ่งรอคทาเขียวหายก่อน แต่โดนปักหน้าดูตายไปแล้วนะฮะ Topson ก็เลยปล่อยจากิโร่ให้เพื่อนจัดการไปนะ Void Spirit ครับเข้ามาครับ Topson ครับ Enchant Totem boost damage ทุบหนึ่งที Void Spirit ครับหายไปหนึ่งในสี่เลยครับ ทางนี้ Anti-Mage เข้ามาได้นะการเซเลนไป Topson โดดต่อแล้ว Phase Grenade ทุบไปสอง damage damage ละเจ็ดร้อย ตายไปแล้ว Void Spirit นะฮะ มันเกิดขึ้นเร็วเกินไปครับ คือแน่นอนมันจะ damage มันจะไม่ถึง หนึ่งพัน หรอก เพราะว่าศัตรูมันมี armor อยู่นะครับ จะต้องเอาไปหักลบเปอร์เซ็นต์กับ armor ศัตรูก่อนนะครับ แต่ เจ็ดร้อย damage สองรอบติดกันแบบเข้าเลือดเนี่ย <laughs> ผมว่ามันก็มากไปหน่อยนะ ไม่ใช่แค่ damage ที่ทุบฮีโร่นะครับ damage ทุบป้อมเนี่ยก็เถื่อนมากๆครับเนี่ยดูเลือดป้อมครับ Topson ครับ Enchant Totem ทุบป้อมเข้าไปลดไป สองร้อยเจ็ดสิบแปด แบบเข้าเลือดป้อมนะฮะ คือด้วยความที่มันมันบวก ผมว่ามันคูณเยอะไปหน่อยหรือเปล่าวะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย Earthshaker สายนี้ก็ก็เล่นไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่ามันมันฟาร์มช้าด้วยนะ คือหลักๆของ Earthshaker เนี่ยคือมันฟาร์มช้านะครับ แล้วถ้าเล่นเป็น support เนี่ยก็ไม่มีทางได้ไอเทมเร็วๆอย่างนี้เลย แต่พอเล่นเป็น mid lane เนี่ยมันก็เลยเงินไวไง แล้วเกมนี้ชนะเลนด้วยนะครับ ถามว่าจุดอ่อนมีไหม มีแน่นอนคือถ้ามันเข้าสู่ช่วง late game มากกว่านี้เนี่ย damage มันก็จะ drop ลง เพราะว่ามันพึ่งพิง skill สองแบบสุดๆเลยอะคือถ้าไม่ได้กด Enchant Totem เนี่ยก็ไม่มี damage เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามัน burn ฮีโร่ไม่ตายเนี่ย บางทีมันก็จะกลายเป็น support อีกตัวหนึ่งเหมือนกันในช่วง late game แต่ตรงนี้เนี่ยเกมมันยังไม่ late ไง นี่ครับโดดมาครับเทเวนครับวิ่งหนีไปทัน Void Spirit ยังช่วยดูดไว้ได้ครับด้วย Aether Remnant เมื่อกี้ครับปังโกเลียครับโดนนากาหลับดักเอาไว้จากกิโร่ครับก็โดนด้วยครับ นากา Meteor Hammer มาแล้วครับ และ Earthshaker ครับโดดมา combo ต่อ แต่เอ้า เปงโกเลีย blink หนีไปได้นะฮะ เดี๋ยวนะทำไม Meteor Hammer มันดูเยอะแยะจังวะ อ๋อ มันไม่ใช่ของเบนนะ มันเป็นของนากานะ เอาจังหวะนี้ครับ โดน Winter's Curse ครับ ไอ้ปักหน้าตายไปเลยโดนเพื่อนลุมตีครับ Topson Fissure ดักทางมา ไม่รู้ว่าโดนฮีโร่หรือเปล่านะครับ โดดหาแหลกลาน แต่ว่าไม่เจอใครนะครับ ปักหน้าตายฟรีไปหนึ่งรอบ Topson ตรงนี้เห็นซูเมล Anti-Mage แอบมาดันบนฟาร์มบน ก็เลยว้ามาดักครับ mana แอบน้อยนิดนึงครับ ก็เลยโดดเคลียร์ creep ไปเลยครับ Enchant Totem กระจายไปเลยครับ โอ้โห damage กระจายเคลียร์ creep ได้ไวมากๆ เลเวล ยี่สิบ ครับ โอ้โห ตีติด cri เมื่อกี้ Enchant Totem ทุบติด cri ไปพันเจ็ด creep lane ตายหมดเลยนะ เถื่อนสุดๆ แล้วก็มี talent บวก Echo Damage อีกนะครับทำให้ ulti แรงขึ้นอีก คือสังเกตว่า talent เนี่ย บวก damage ทั้งตัวเลยนะครับ เน้นฆ่าฝั่งตรงข้ามให้เร็วที่สุดนั่นเองสำหรับ Earthshaker สายนี้นะครับ ไอ้ Phase Grenade เนี่ยถือได้ทั้งเกมนะ เพราะว่ามันมันไม่มีไอเทม creep ป่าชิ้นไหนที่มันแรงเท่านี้แล้วอ่ะ คือโยนได้แบบ damage พันหนึ่งอ่ะ fight เกิดขึ้นที่เลนล่างครับ Naga Siren ครับ โดนเข้าอย่างเยอะเลย และโดนรุมตายไปแล้วครับ Topson ครับ ได้ rune double damage อีกแล้วครับ และ Fissure เปิดไปก่อนครับ โดนเป็นโอเลียแต่ว่ายังไม่โดดเข้าไปนะ ยังไม่ Enchant Totem เข้าไปครับ วิ่งตามมาห่างๆก่อนนะ เพราะว่าเพื่อนก็ไม่ค่อยอยู่ด้วย โดดข้ามเนินมาครับ เจอ Void Spirit หนึ่งหน่วยครับ Void Spirit Aether Remnant ดูดอย่างไวเลย จังหวะนี้ Earthshaker ครับ โดนลุม สามตัว Enchant Totem โดดหนีมา โดน Anti-Mage burn mana หมดแย่แล้วครับ mana Void อัดเข้ามาด้วย Topson ครับ โดนรุมเยอะเกินไป เสีย Aegis และมีฮีโร่ล้อมอยู่ถึง สี่ ตัวครับ Void Spirit เปิด Aether Remnant ดักไว้ เกิดมาปุ๊บโดนดูดเลย แต่ทีม Radiant ครับต้องหนีแล้วนะฮะ เพราะว่าเบนมาครับ Naga Siren ก็มาครับ Topson Enchant Totem ครับ โดดหาฮีโร่ไหนไปซ่อนอยู่ไหน ตีเคลียร์ creep ด้วยนะฮะ โอ้โห เอาไม่หาฮีโร่แล้วนะครับ เคลียร์ creep lane ไปแล้วกัน ดันเลนไปต่อ ถึงตอนนี้เนี่ย Topson จะเสีย Aegis ไปแล้วเนี่ย เกมก็ยังได้เปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับ ทีม Radiant เนี่ยตอนนี้ก็ยังดูมีความหวังอยู่ เพราะว่าเขามี Anti-Mage ที่เป็นตัวแก้ทางเมดูซ่าแบบตรงๆนะครับ และซูเมลเนี่ยก็เริ่มรวยแล้วด้วยนะครับ มี Battle Fury Manta แล้วก็ Abyssal Blade แล้วด้วย ตอนนี้ Topson ครับกระโดดไล่ไล่ฟาร์ม creep ไป เพื่อที่จะเร่ง Black King Bar ขึ้นมานะครับ ก็จะสังเกตว่าหลังๆเนี่ยถ้าศัตรูมัน skill หยุด chain chain ต่อใส่เราเนี่ย Earthshaker ก็ไม่สามารถทำ damage อะไรได้เลยนะ เพราะว่า Enchant Totem เนี่ยมันต้องมีเวลาในการทุบพื้น ถ้าอยู่กลางวงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเหมือนจะกินเวลานานไปหน่อยอะกว่าจะทุบพื้นเสร็จกว่าจะตีเนี่ยก็จะโดน skill แต่ละ skill ประเคนมาให้เราแล้วนะ การใช้ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการเปิดแบบจังหวะแรกอะแบบ Fissure ไปก่อนไกลๆ Enchant Totem โดดเข้าไป แล้วก็โยนระเบิด Phase Grenade แล้วก็ทุบซ้ำนะฮะ อันนี้เป็น combo ที่ใช้ได้ได้ผลที่สุดแล้วนะครับ คือจังหวะแรกนั่นเอง ทีม Dire ได้ป้อม tier สองข้างล่างไปแล้วครับ ปักหน้ายืนระเบิดป้อมแล้วก็ Earthshaker มาช่วยตีนิดหน่อย ทางนี้ Topson ครับยังไม่ได้ Black King Bar ดีนะ ก็เลยดูเหมือนจะอยากจะฟาร์ม Black King Bar ก่อน แล้วค่อยดัน fight ปิดเกมนะครับ ตอนนี้ทีม Radiant ก็ดูเล่นดีครับ สังเกตเลนบนเนี่ยดันยับเหมือนกัน Anti-Mage คือดันบนแบบยับมากแล้วก็ได้ป้อม tier สองไปแล้วครับ ทางนี้ Earthshaker ครับโดดมาเจอ Jakiro ว่ะ Phase Grenade ครึ่งหลอด ตีอีกครึ่งหลอด เรียบร้อยเลย godlike ไปเลยนะ โดดมาเจอตอนที่มี buff Enchant Totem พอดีนะ เพราะว่าโดดเล่นโดดเล่นอยู่ Phase Grenade นะได้โชว์พลังอีกแล้วนะ ไฮไลท์อีกทีครับ ไอเทม creep ป่า Phase Grenade นะฮะทำ damage เท่า damage ของตัวเองครับ ทางนี้ Winter Wyvern ครับ เจอ Echo Slam เก็บไปก่อนเลยนะ พลาดท่าเข้ามาใกล้ไปหน่อยครับ Topson Fissure โดนปุ๊บวิ่งมาอัด Echo เลยครับ Phase Grenade อัด Void Spirit ครึ่งหลอด Void Spirit ปาดหนีไปเลยนะ บ้าบอสุดๆ ไอเทม creep ป่าบ้าอะไรแรงขนาดนี้โอ้โหปาดหนีสองรอบด้วยนะฮะ ทีม Radiant จังหวะ fight คือสู้ไม่ได้เลยครับ เพราะ Earthshaker มันสามารถกดปุ่ม delete ฮีโร่ได้หนึ่งตัว Anti-Mage ครับโดน stun โดย Fissure แล้วฮะ แต่ว่านากาครับยังไม่มีอะไรต่อนะ Anti-Mage ตัวนี้ของเยอะด้วย Topson ก็เล่นระวังนิดนึงครับ และปักหน้าเติม mana ให้ Earthshaker โดยใช้ Life Drain อีกแล้วนะครับ mana เต็มเลยครับ มีเพื่อนอวยขนาดนี้เล่นง่ายสบายตัว ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ Topson จะปิดเกมนี้นะฮะ เพราะว่าเขาได้ Black King Bar มาแล้วนะฮะ แต่ว่า Anti-Mage Sumail เนี่ยก็ได้ Black King Bar มาในเวลาเดียวกันเป๊ะเลยก็คือได้พร้อมกันมาเลยนะครับ มาดูว่าใครจะเก่งกว่าระหว่าง Earthshaker กับ Anti-Mage นะครับ ทางนี้นากาครับเปิดหลับมาเลย เจอฮีโร่สองตัวครับ Earthshaker โดดใส่ Jakiro ครับ Fissure โดน สองตัวครับ ทุบ Jakiro ตายไปแล้วนะ มีเพื่อนช่วยด้วยครับ Sumail โดดมากลางวงโดน Earthshaker กระโดด stun ใส่ และโดนเมดูซ่ายืนยิงโดน Bane จับ Sumail ตายไปแล้ว หนึ่งร้อยวิครับ ทีม Radiant สู้ไม่ได้เลยนะฮีโร่มันโดนลบเร็วเกินไปครับ Anti-Mage ไม่ได้ตีด้วยซ้ำเพราะว่ามี Bane ยืนอยู่แนวหลัง แต่ว่าฮีโร่ทีม Radiant น่ะไม่สามารถเข้าไปถึงตัว Bane ได้เลยนะ ก็ลองเข้ามาสิโดน Earthshaker อัด damage เป็นพันแน่นอนนะ Void Spirit เกมนี้เนี่ยตั้งแต่แพ้เลน Topson ไปก็ดูจืดจางไปทั้งเกมเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าการเล่นของ Topson เนี่ยที่เป็น Earthshaker mid ที่เขาไม่ได้แค่ เอ เอฟ เค ฟาร์มคือไม่ได้ฟาร์มในป่าตัวเองตอนช่วงแรกๆอะ่ะ แต่ว่า active ตั้งแต่ตอนที่ได้ Enchant Totem กับ Aftershock มาประมาณนึง คือเอาง่ายๆ ตั้งแต่ได้ Power Trade อ่ะก็วิ่งเล่นได้แล้วอ่ะแล้วมาทำ space ให้เพื่อนได้แล้ว ก็เลยทำให้ทีมของเขาเนี่ยเล่นง่ายสบายตัวด้วยนะครับ ปักหน้าก็มีตังเมดูซ่าก็ด้วยนะครับ ดูด้วยทั้งทีมเลยครับ โดดใส่ Jakiro ครับ ทุบหนึ่งทีครับ Phase Grenade ครึ่งหลอดครับ Enchant Totem อัด Fissure อัดเรียบร้อยนะครับ โดดใส่ Void Spirit ต่ออีกครับ Void Spirit ครับโดน Meteor Hammer ด้วย Topson กด บี เค บี Enchant Totem ทุบหน้าไป Void Spirit หายไปเลยนะฮะโอ้โหอย่างเถื่อนครับ Winter Wyvern จะหนีไปไหน Fissure stun ไว้ให้เพื่อนยิงเมดูซ่าครับก็ยิง Winter Wyvern ตายไปแล้วนะครับ และแค่ สามสิบสาม นาทีครับ เกมนี้ก็ดูเหมือนจะจบลงแล้ว และมีการกด Satanic ทุบทีเดียวเลือดเต็มด้วยนะโอ้โหเมื่อกี้เป็นการที่กด Satanic แล้วก็มัน cri พอดีนะฮะได้เลือด เมื่อกี้เลือดเพิ่มแบบสะดุ้งมากเหมือนกินชีสอะแล้วก็ไปซื้อ Desolator มา end นะโหช่วงนี้เนี่ยเกมช่วงนี้มีธีมเดียวกันคือการไปซื้อ Desolator มา end นะทีมได้ครับรีบ end เลยครับช็อตนี้ครับ Earthshaker mid ก็อย่าปล่อยให้ late เลย จบเกมตาม timing ของฮีโร่นะครับ และนี่ก็คือ Earthshaker mid แบบโคตร god mode โดย OG.Topson และนี่ก็คือ Earthshaker mid โดย Topson ที่หลายคนขอมานั่นเองนะฮะ ก็หวังว่าจะจุใจกันไปนะฮะ ส่วนตัวเนี่ยโคตรชอบเลยนะฮะ เพราะว่าไอ้ Phase Grenade เนี่ยเคยเห็นคนพยายามเล่นมาสักพักแล้ว แต่ว่า Topson นี่แหละดูแบบ work ที่สุดเลยนะฮะ เกมนี้นี่ด้วยความที่เขาชนะเลนเนี่ยมันก็เลยดูเท่ด้วยนะครับ เพราะได้คาถาฟ้าเร็ว มี talent บวก base damage มี Satanic เนี่ย Enchant Totem โคตรแรงนะฮะ และเห็น combo หลายรอบด้วยนะครับ ก็คือ Phase Grenade หนึ่งแล้วก็ทุบหนึ่งโอ้โหได้ใจมากๆ อยากเห็นใน ที ไอ สิบ แล้วเนี่ย โอเคก็จบไปสำหรับเกมนี้นะฮะ Topson score สิบสามศูนย์ห้า นะครับ damage เท่าไหร่เนี่ยสองหมื่นแปดพัน เยอะที่สุดแน่นอนนะครับ เหมือนแบกคนเดียวอะเมดูซ่าวิ่งมาแบกช่วงท้ายเฉยๆนะครับ จังหวะแบบ fight สุดท้ายแล้วก็ช่วยตีบ้านอะไรเงี้ยนะ แต่ทั้งเกมเนี่ยคือ Earthshaker จัดการหมดเลยนะครับ กับปักหน้านิดหน่อยแล้วก็ support สองตัว <laughs> โอ้โหยังไงก็ตามครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะครับ คิดเห็นยังไงบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และแน่นอนอยากเห็นฮีโร่ตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เช่นกัน เพราะว่าปกติอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ และ Earthshaker mid เนี่ยก็เห็นเพราะว่าคอมเมนต์ในช่องนี้แหละนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อย Dota ทู ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ